สายไม่ว่าง แปลกแฮะ เวลาแบบนี้ยูคิทารุคุงจะคุยอยู่กับใครกันล่ะ หรือว่า
ช่วยด้วยยูกิ อาคิเสะกำลังจะฆ่าฉันแล้วล่ะ
เกิดอะไรขึ้นอะยูโนะ
อาคิเสะนะ
เธอกำลังจะโดนอาคิเซะ ฆ่ากันเหรอ
อย่าให้พวกมันหลอกเธอได้นะ ถึงไดอารี่ของยูกิจะไม่มีเขียนบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองก็เถอะ แต่ว่าของฉันน่ะมันเขียนเอาไว้อยู่นะ พวกมันน่ะกำลังรวมหัวกันหักหลังยูกิยังไงล่ะ
ฮินาตะ เธอกำลังหักหลังฉันอยู่เหรอ
ไม่ใช่นะ
งั้นไอ้ขนมนายนี่มันอะไรกันน่ะ แล้วยังโทรศัพท์จากยูโนะอีกอะ
ฟังก่อนสิยูกิเทรุ
เธอหลอกฉันมาตลอดฮินาตะ
ฉันจะไปหลอกนายได้ยังไงอะ
ยูกิทารุคุง